สวัสดีครับทุกคนก็กลับกันมาอีกครั้งนะครับสำหรับในวันนี้เราก็มาอยู่กันกับการ์ตูนเรื่องวันพันแมนและสำหรับเนื้อหาของเราในคลิปนี้เราก็จะมาอัปเดตตัวเต็มมังงะวันพันแมนในตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับซึ่งในตอนนี้ก็เป็นตอนจบอย่างสมบูรณ์นะครับของวันพันแมนในภาคฮีโร่ปะทะสมาคมมนุษย์ประหลาดในตอนต่อไปเนี่ยเราก็น่าจะได้เริ่มเข้าสู่ภาคต่อไปอย่างเป็นทางการแล้วโดยในตอนที่แล้วเนี่ยหลังจากที่จบการต่อสู้อย่างสมบูรณ์กาโร่ก็ได้หายตัวไปต่อหน้าของฮีโร่จำนวนมากนะครับและในตอนนี้เราก็ได้เห็นกาโร่มาอยู่ที่สถานที่หนึ่งนะครับแล้วก็ได้พูดขึ้นมานะครับว่าตอนนั้นเองเนี่ยข้าคิดว่าสิ่งจำเป็นสำหรับโลกใบนี้ไม่ใช่ความยุติธรรมอันเหลื่อมล้ำแต่ว่าเป็นความชั่วแบบสมบูรณ์แบบที่เท่าเทียมกันมากกว่าสิ่งที่พวกฮีโร่ไม่สามารถทำได้ก็คือความกลัวอย่างเท่าเทียมกันแต่ว่าความชั่วสมบูรณ์แบบเนี่ยมันสามารถทำให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นมาได้โลกนี้ก็จะสู่ความสงบสุขอย่างแท้จริงความสงบสุขแบบกลวงๆที่พวกฮีโร่สร้างขึ้นมามันทำให้คนตายใจแต่นี่แหละที่เป็นบ่อกเกิดแห่งความชั่วร้ายแล้วความชั่วร้ายของคนปกติหรือว่ามนุษย์ธรรมดาไม่เคยได้รับโทษเลยต่างจากความชั่วร้ายของมนุษย์ประหลาดมากคนเราต่างหากที่ไปป้ายความผิดให้แม้แต่เด็กขี้เหร่คนหนึ่งที่โดนแกล้งอยู่ตรงมุมสวนสาธารณะก็ยังไม่สามารถไปช่วยเขาได้ไอความสงบสุขจอมปลอมข้านี่แหละจะต่อต้านมันเองฉันตัดสินใจแล้วว่าจะต้องเก่งกว่าใครไม่ว่าจะความยุติธรรมหรือใครหน้าไหนก็จะไม่ยอมอ่อนข้อให้ด้วยการเป็นมนุษย์ประหลาดที่ไม่มีที่ติแบบนี้ยังไงล่ะและภาพก็ได้ตัดมาว่าตอนนี้กาโร่กำลังนั่งสอบปากคำอยู่ที่สถานีตำรวจอยู่นะครับซึ่งคนที่สอบปากคำกาโร่เนี่ยก็ได้บอกกับกาโร่ว่านี่ฉันเนี่ยแค่สอบปากคำเรื่องกินแล้วหนีนะครับคุณเนี่ยสำนึกผิดบ้างไหมและในตอนนั้นเองซิลเวอร์แฟงก็ได้เข้ามาเขกกะโหลกกาโร่แล้วก็ได้บอกไปว่าเฮ้ยเขาถามอะไรเนี่ยก็ตอบเขาไปสิวะใช่แล้วครับตอนนี้กาโร่กับซิลเวอร์แฟงก็ได้กลับมาเป็นศิษย์อาจารย์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับกาโร่เนี่ยก็กลับมาเป็นแบบเด็กฝึกหัดอีกรอบหนึ่งเนาะระหว่างเดินกันอยู่ในเมืองเนี่ยซิลเวอร์แฟงก็ได้คุยกับกาโร่นะครับซิลเวอร์แฟงเนี่ยได้บอกกับกาโร่ว่าไม่ไหวเลยนะไหนจะเรื่องสอบปากคำเรื่องทำร้ายร่างกายที่ว่าจะจบก่อสัปดาห์หน้าอีกถึงเวลาตั้งใจกับการออกลาดตระเวนไปขอโทษผู้เสียหายจากการล่าฮีโร่ของแกเสียทีนะกาโร่กาโร่ก็เลยได้บ่นซิลเวอร์แฟงกลับไปว่าเฮ้ยมายุ่งอะไรด้วยวะเนี่ยตาแก่คิดว่าตัวเองเป็นพ่อฉันหรือไงฮะซิลเวอร์แฟงได้คิดว่าช่วงที่กาโร่ถูกฝากขังตัวเนี่ยพ่อแม่ของกาโร่ไม่มาเยี่ยมกาโร่เลยนะครับไม่ปรากฏตัวออกมาให้เห็นเลยซิลเวอร์แฟงเนี่ยก็เลยได้ตอบกับกาโร่ไปว่าถึงคนแก่อย่างฉันจะไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่แต่ว่าการโค้งคำนับเนี่ยมันก็ไม่ได้แย่หรอกนะถึงแม้ว่าคนที่ให้กำเนิดจะเป็นพ่อแม่ได้แต่ว่าถ้าเกิดไม่ชี้แนะลูกตัวเองเนี่ยก็ไม่อาจนับว่าเป็นครูได้หรอกนะก็คือซิลเวอร์แฟงเนี่ยจะสื่อประมาณว่าถึงแม้ว่าเขาจะไม่ใช่พ่อกาโร่แต่ว่าเขาเนี่ยก็สั่งสอนแล้วก็ชี้แนะกาโร่มากกว่าพ่อแท้ๆแม่แท้ๆของกาโร่อีกอะไรประมาณนี้นะครับกาโร่เนี่ยก็เลยได้ตอบกลับไปว่าเอ้ยพูดอะไรว่าไม่เข้าใจเลยซิลเวอร์แฟงได้บอกต่อไปว่าถึงแม้ว่าแกเนี่ยจะตึงมือมากขนาดไหนแต่ว่าการที่แกยอมให้ฉันหาตัวเจอง่ายๆเนี่ยก็ถือว่าเบามือไปเยอะก็คือหลังจากที่กาโร่ได้หายตัวไปต่อหน้าฮีโร่ทั้งมวลนะครับกาโร่เนี่ยก็ได้ไปนั่งฝึกวิชาอยู่ที่น้ำตกแห่งหนึ่งนะครับซึ่งมันเป็นสถานที่ที่ซิลเวอร์แฟงเนี่ยพากาโร่มาฝึกอยู่บ่อยๆนะครับในตอนที่กาโร่เป็นเด็กฝึกของซิลเวอร์แฟง ซึ่งในตอนนั้นซิลเวอร์แฟงก็ได้ไปเจอตัวกาโร่นะครับกาโร่เนี่ยก็ได้แสยะยิ้มขึ้นมาแล้วก็ได้บอกกับซิลเวอร์แฟงว่าน่ารำคาญจริงๆไม่ทันไรเนี่ยก็หาตัวฉันเจอแล้วงั้นเหรอซิลเวอร์แฟงอะไรแบบนี้นะครับซิลเวอร์แฟงเนี่ยก็ได้แต่คิดในใจนะครับว่าหาเจองั้นเหรอที่นี่เนี่ยเป็นสถานที่ฝึกลับที่ฉันเนี่ยเป็นคนบอกนายนะคงอยากให้ฉันหาเจอมากกว่าละมั้งไม่ใช่ว่าไปหลบตัวซ่อนแล้วก็ไม่ต้องการให้หาตัวเจออะไรแบบนี้นะครับผมแต่ว่าไม่ได้พูดออกไปนะครับก็คือกาโร่อยากให้เจอตัวแหละแต่แค่ทำเป็นซึนนะครับแบบว่าเออฉันไม่ได้อยากให้แกมาเจอฉันเลยอารมณ์แบบเด็กหนีออกจากบ้านแล้วพ่อแม่เนี่ยรู้ว่าเด็กคนนั้นจะไปอยู่ที่ไหนอะไรประมาณนี้กาโร่ได้มีการบอกกับซิลเวอร์แฟงว่าบอกไว้ก่อนเลยนะอย่าเข้าใจผิดไปล่ะตาแกที่ฉันยอมกลับไปอยู่กับแกเนี่ยก็เพื่อให้พวกแกเนี่ยระลึกถึงหมัดของฉันออกเท่านั้นและกาโร่เนี่ยก็ได้นึกถึงตอนที่ตัวเองเป็นสัตว์ประหลาดนะครับตอนที่ได้พลังจากพระเจ้ามาแล้วก็โดนใครที่ไหนไม่รู้นะครับซัดไปหมัดเดียวร่วงเลยนะครับผมซึ่งอย่างที่รู้เนาะว่าคนคนนั้นคือไซตามะกาโร่กับซิลเวอร์แฟงก็ได้เดินคุยกันไปเรื่อยเปื่อยนะครับกาโร่เนี่ยก็ได้มีการถามกับซิลเวอร์แฟงว่าเออจะว่าไปไอ้เจ้าหมอนั่นเนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วซิลเวอร์แฟงเนี่ยก็ได้ถามกลับไปว่าใครกันล่ะกาโร่ตอบไปว่าก็ทาเลโอไงยังสบายดีอยู่ไหมนะแล้วก็ได้ตัดมาที่ทาเลโอที่สนามเด็กเล่นนะครับในตอนนี้ทาเลโอเนี่ยก็ได้มาเล่นกับเพื่อนเนาะเล่นแบบฮีโร่กับสัตว์ประหลาดกันนะครับซึ่งเพื่อนสามคนเนี่ยก็ได้รวมหัวกันนะครับเป่ายิงฉุบออกแบบเดียวกันนะครับทำให้ทาเลโอเนี่ยกลายเป็นมนุษย์ประหลาดอีกแล้วนะครับทาเลโอเนี่ยก็โดนเพื่อนๆเนี่ยครับลุมกระทืบซ้ำอีกแล้วนะครับผมแต่ว่าคราวนี้มันแตกต่างออกไปจากครั้งก่อนๆนะครับเพราะว่าทาเลโอเนี่ยแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อนๆเนี่ยลุมกระทืบทาเลโอแต่ว่าทาเลโอไม่เป็นอะไรเลยทาเลโอได้ตั้งท่าต่อสู้แบบกาโร่นะครับแล้วก็ได้บอกกับเพื่อนๆว่าพวกแกคิดว่าฉันเป็นมนุษย์ประหลาดแต่ข้าเนี่ยคือกาโร่แมนตั้งหากไม่ว่าจะโดนแค่ไหนก็สามารถลุกขึ้นมาต่อสู้ได้เข้ามาเลยไอ้พวกฮีโร่ของเก้และในตอนนั้นเองวากันมะเนี่ยก็ได้เข้ามาหาทาเลโอนะครับซึ่งวากันมะเนี่ยก็เป็นลูกของสปอนเซอร์รายใหญ่ของสมาคมฮีโร่นะครับเป็นเด็กที่รวยมากๆไอ้พวกเพื่อนๆทาเลโอเนี่ยก็ตกใจแล้วก็อิจฉาทาเลโอเลยนะว่าทำไมทาเลโอเนี่ยรู้จักคนใหญ่คนโตแบบนั้นได้ซึ่งวากันมะเนี่ยก็มาชวนทาเลโอไปเล่นที่บ้านไปเล่นเกมกันอะไรแบบนี้ทาเลโอเนี่ยก็เป็นคนดีมากๆนะครับถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะโดนไอ้เพื่อนอีกสามคนเนี่ยแกล้งมาตลอดนะครับแต่ว่าเขาเนี่ยก็ชวนเพื่อนๆเนี่ยไปเล่นที่บ้านวากันมะด้วยก็เป็น moment ของเด็กๆนะครับเป็นการเติบโตของทาเลโอที่จากเป็นเด็กขี้แงโดนแกล้งมาตลอดนะครับตอนนี้เขาก็ลุกขึ้นต่อสู้แล้วก็มีเพื่อนดีๆเข้ามาในชีวิตกาโร่ก็ได้คิดถึงทาเลโอแล้วก็ได้บอกว่าพยายามเขานะทาเลโอฉันเองเนี่ยก็จะพยายามเหมือนกันและในตอนนี้กาโร่ก็ได้ถามกับซิลเวอร์แฟงนะครับว่าเน่ตาแกทำอะไรให้หน่อยเดช่วยรวมกลุ่มฮีโร่ที่ใช้วิชาได้หลายๆวิชาเนี่ยมาประลองกับฉันได้หรือเปล่าซิลเวอร์แฟงเนี่ยก็ถามนะครับว่าเอาเอาไปทำอะไรล่ะกาโร่เนี่ยก็ได้ตอบไปนะครับว่าเออที่ฉันเนี่ยเคยสู้มาตลอดเป็นมนุษย์ประหลาดแล้วก็มีแกมีบอมมีแฟลชประกายแสงมีบาสแล้วก็มีไอเพี้ยนหัวล้านนั่นถ้าเกิดว่าได้คู่มือต่อสู้เรียงตามนั้นได้ฉันก็น่าจะสามารถเข้าถึงแก่นแท้โดยที่ไม่ต้องกลายร่างเป็นมนุษย์ประหลาดได้อีกซิลเวอร์แฟงก็เลยได้ตอบกับกาโร่ไปว่านี่แกคิดว่าจะโค่นฉันได้งั้นเหรอยังเร็วไปนะไอ้หนูเพราะว่าฉันเนี่ยได้เมทัลไนท์ ช่วยรักษาทั้งตัวทั้งสะโพกตอนนี้ฉันรู้สึกดีขึ้นมากเลยจะอัดให้หนักตามฉันให้ทันแล้วกันล่ะเราก็ได้ตัดมาที่สมาคมฮีโร่นะครับซึ่งในตอนนี้เราก็ได้รู้แล้วว่าซิลเวอร์แฟงเนี่ยได้ทำการถอนตัวออกจากการเป็นฮีโร่คลาส เอส เป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่ว่าซิลเวอร์แฟงได้ส่งจดหมายไปว่าตอนนี้เขากำลังปลุกปั้นซิลเวอร์แฟงรุ่นที่สองอยู่นะครับจะมีซิลเวอร์แฟงรุ่นที่สองเนี่ยปรากฏตัวออกมาและซิลเวอร์แฟงรุ่นที่สองคนนั้นก็คือกาโร่นั่นเองนะครับก็คือกาโร่ในอนาคตอันใกล้นะครับก็อาจจะได้เข้ามาในสมาคมฮีโร่แล้วก็กลายเป็นฮีโร่คลาส เอส ต่อจากซิลเวอร์แฟงนั่นเองและสุดท้ายก็ได้ตัดมาที่ไซตามะกับจีนอสนะครับซึ่งในตอนนี้ทั้งคู่เนี่ยก็กลับไปที่เกิดเหตุที่ต่อสู้กันนะครับและไซตามะกับจีนอสเนี่ยก็ได้ขุดหาของใช้ในบ้านไซตามะที่มันโดนคลื่นซัดจนถล่มทลายไปนะครับผมก็ได้มาตามหาของตัวเองคืนเนาะแล้วก็เป็นอันจบไปนะครับผมสำหรับวันพันแมนในตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบก็เป็นอันจบอย่างสมบูรณ์นะครับสำหรับภาคสมาคมมนุษย์ประหลาดซึ่งอาจารย์มุระตะได้มีการบอกว่าหลังจากที่จบตอนนี้ไปเนี่ยจะพักอีกหนึ่งเดือนนะครับเพื่อเตรียมตัวเขียนภาคต่อไปนั่นเองก็ต้องมารอติดตามกันนะครับและในตอนนี้อนิเมะซีซั่นสามของวันพันแมนเนี่ยก็ได้ประกาศออกมาเป็นทางการแล้วนะครับใครที่รออนิเมะวันพันแมนมานานแสนนานเนี่ยก็ใกล้แล้วนะครับผมคิดว่าเร็วๆเนี้ยน่าจะมีประกาศอะไรเพิ่มเติมออกมาเนาะก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปของเราในวันนี้ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบก็ขอฝากกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ก็สวัสดีครับ